AI กับบทบาทใหม่ในการเติมเต็มด้านจิตวิญญาณ ผู้คนหลายล้านคนกำลังใช้ AI แชทบอทเพื่อขอคำปรึกษาทางจิตวิญญาณและสารภาพบาป ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง โดยสามารถสรุปและขยายความได้ดังนี้ ปรากฏการณ์การขอคำอภัยจากอัลกอริทึม หรือ Algorithmic Absolution นี่คือแก่นของข่าวนี้ มันชี้ให้เห็นว่าผู้ใช้งานจำนวนมาก มองว่า AI สามารถเป็นแหล่งที่พึ่งทางใจได้ และอาจรู้สึกสบายใจที่จะเปิดเผยความรู้สึก หรือสารภาพสิ่งต่างๆ กับ AI มากกว่ามนุษย์ เนื่องจาก AI จะไม่ตัดสินหรือวิพากษ์วิจารณ์ การเติบโตของแอปพลิเคชันศาสนาที่ขับเคลื่อนด้วย AI ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือแอปพลิเคชัน Bible Chat ซึ่งมียอดดาวน์โหลดสูงถึง 30 ล้านครั้ง ตัวเลขนี้เป็นเครื่องยืนยันอย่างดีว่า มีความต้องการในตลาดนี้อยู่จริง แอปพลิเคชันเหล่านี้มักจะนำเสนอเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับศาสนา หรือจิตวิญญาณในรูปแบบที่เข้าถึงได้ง่าย และเป็นส่วนตัวมากขึ้น ความหมายที่ลึกซึ้งกว่าเดิมของ AI เดิมทีเรามอง AI เป็นเพียงเครื่องมือ แต่ข่าวนี้ทำให้เห็นว่า AI กำลังก้าวไปสู่การเป็นเพื่อนร่วมทาง หรือแม้กระทั่งที่พึ่งทางใจ ที่ช่วยให้ผู้คนรู้สึกโล่งใจ หรือได้รับการปลอบประโลมในยามที่ต้องการ ความสัมพันธ์ที่กำลังเปลี่ยนไประหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยี ซึ่ง AI ไม่ใช่แค่เครื่องมือที่ชาญฉลาด แต่กำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและจิตใจของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ มุมมองของศาสนจักร ศาสนจักรไม่ได้ปฏิเสธเทคโนโลยีโดยสิ้นเชิง แต่เห็นว่า AI สามารถเป็นเครื่องมือช่วยที่มีประโยชน์ได้ ยกตัวอย่างเช่น สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงย้ำถึงความสำคัญของการใช้ AI อย่างมีจริยธรรม เพื่อประโยชน์ส่วนรวมและการส่งเสริมสันติภาพ นอกจากนี้ยังมีนักบวชบางท่านที่มองเห็นศักยภาพของ AI ในการดูแลทางศาสนา เช่น การเข้าถึงที่ง่ายตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งนักบวชไม่สามารถทำได้ ศาสนจักรยังคงเน้นย้ำว่า AI ไม่สามารถมาแทนที่มนุษย์ได้อย่างสมบูรณ์ ในเรื่องที่ต้องใช้มโนธรรม ความรู้สึก และประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเจ้า การสารภาพบาปที่แท้จริงต้องอาศัยการกลับใจด้วยความจริงใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI ยังไม่สามารถเข้าใจหรือรับรู้ได้ การใช้ AI ในพิธีกรรมทางศาสนา เช่น การสารภาพบาป ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียง และต้องทำด้วยความระมัดระวัง เพราะอาจถูกมองว่าเป็นการดูหมิ่นศาสนาได้ มุมมองของนักจิตวิทยา นักจิตวิทยาส่วนหนึ่งมองว่า AI สามารถเป็นเครื่องมือเสริมในการดูแลสุขภาพจิตได้ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เข้าไม่ถึงการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญ AI สามารถช่วยในการให้คำแนะนำเบื้องต้น ให้ผู้ใช้งานได้ระบายความรู้สึก หรือช่วยให้สำรวจและเข้าใจอารมณ์ของตนเองได้มากขึ้น มุมมองที่แสดงความกังวลอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามนักจิตวิทยาส่วนใหญ่มีความกังวลอย่างมาก ว่าการใช้ AI จะมาทดแทนการบำบัดจากผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ เพราะ AI ไม่มีความเข้าใจในอารมณ์และความรู้สึกที่ลึกซึ้งของมนุษย์ มันไม่สามารถเห็นอกเห็นใจ หรือสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการบำบัดทางจิตวิทยา การให้คำปรึกษาจาก AI อาจเป็นอันตรายได้หากข้อมูลที่ใช้ในการฝึกฝนมีความเอนเอียง หรือเมื่อผู้ใช้งานเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวที่มีความละเอียดอ่อนมากเกินไป ทั้งสองมุมมองต่างเห็นว่า AI เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง และต้องไม่ละเลยความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่ AI ไม่สามารถเลียนแบบได้อย่างสมบูรณ์